สวัสดีครับ อ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ แจ้งเตือนผู้สูงอายุทั่วประเทศประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 สำหรับผู้สูงอายุที่ชอบซื้อยาชุดมากินเองนะครับ ล่าสุดทางอย.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เตือนอันตรายยาชุดหมอยาเภสัช ฉลากมีการระบุสรรพคุณโอ้อวดเกินจริง และก็พบการปนเปื้อนของยาสเตียรอยด์และยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ และแนะนำให้ผู้สูงอายุหากว่าเจ็บป่วยก็ขอให้ปรึกษาแพทย์ แล้วก็ซื้อยาจากร้านค้าที่มีเภสัชกรประจำร้านนะครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อยาที่มีการแสดงสรรพคุณโอ้อวดเกินจริง และอย่าซื้อยาจากแหล่งจำหน่ายที่ไม่น่าเชื่อถือ ข้อมูลในตอนนี้นายแพทย์สุรโชค ต่างวิวัฒน์ รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้มีการเปิดเผยถึงกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้มีการรับแจ้งจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส ได้มีการพบผลิตภัณฑ์ยาชุดต้องสงสัย ฉลากก็มีการระบุสรรพคุณโอ้อวดเกินจริง นอกจากนี้ก็ยังมีการแอบอ้างใช้ตราสัญลักษณ์ขององค์การเภสัชกรรม เมื่อนำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมาตรวจสอบด้วยชุดทดลองอย่างง่าย พบว่ามีการปนเปื้อนของยาสเตียรอยด์และก็ยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ซึ่งก็จะมีการเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมส่งตรวจวิเคราะห์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อทำการยืนยันผลต่อไป และจะดำเนินการติดตามเฝ้าระวังการลักลอบการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดและทางออนไลน์ ซึ่งถ้าหากว่ามีการตรวจพบก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย ปัญหาของยาสเตียรอยด์ถือว่าเป็นปัญหาที่มีการคุกคามสุขภาพของคนไทยเป็นเวลานาน ก็เป็นเพราะว่าสรรพคุณของยาสเตียรอยด์นี้มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และกดภูมิต้านทานของร่างกาย สามารถที่จะรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มีผู้ลักลอบนะครับนำไปใส่ในยาชุด หรือนำไปผสมกับสมุนไพรขายในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งยาลูกกลอน ยาแผนโบราณ ยาประดง ยาผงสมุนไพร ยากษัยเส้น โดยที่เหยื่อส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นผู้สูงอายุที่หาซื้อยามารับประทาน และผู้ขายมักจะใช้กลยุทธ์กล่าวอ้างว่าเป็นยาสมุนไพรปลอดภัยใช้รักษาสารพัดโรค ทั้งกระดูกทับเส้น ปลายประสาทอักเสบ เหน็บชา เกาต์ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดข้อ ปวดเข่า อัมพฤกษ์อัมพาตเป็นต้น และเมื่อมีการรับประทานยาก็จะเห็นผลในระยะแรกๆนะครับ แต่ว่าหากใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็จะเริ่มแสดงอาการผิดปกติที่สังเกตได้ตั้งแต่มีใบหน้ากลมอมเหมือนพระจันทร์ มีโหนกที่แก้ม มีหนอกที่คอ ตัวก็จะเริ่มบวม เริ่มมีอาการไตวายนะครับ ถ้าหากว่ามีการหยุดยากะทันหัน อาจจะทำให้เกิดภาวะช็อกได้ ยาสเตียรอยด์จึงจัดเป็นยาควบคุมพิเศษ ร้านยาที่ขายได้ก็เป็นเฉพาะผู้ป่วยที่มีใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้น ก็จึงขอเตือนผู้บริโภค ก่อนที่จะซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพใดๆ ก็ควรที่จะตรวจสอบข้อมูลอนุญาตของทางเว็บไซต์อย.ก่อนนะครับ ที่ www.fda.moph.go.th นะครับ รวมถึงไลน์ของอย.ที่ ไลน์ @FDA ไทย หรือจะเป็นทาง Facebook FDA ไทยก่อนทุกครั้งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนพบแหล่งผลิตภัณฑ์ หรือว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมาย หรืออาจจะไม่ปลอดภัยในการบริโภคก็ขอให้แจ้งเบาะแสร้องเรียน มาได้ที่ทางสายด่วนอย.เบอร์โทร 1556 หรือจะเป็นทางอีเมล 1556@fda.moph.go.th นะครับ หรือว่าจะเป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งเตือนให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศรวมถึงพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะครับ และเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook ของอย.นะครับ ที่ FDA ไทยเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ